ตอนนี้ไวรัสโคโรนากำลังระบาดแล้วแมสก็ขาดตลาด ไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะ ดี ไอ วาย แมสแบบไหน ไปดูกันเลยครับ
นี่นะครับ คือหน้าตาแมสเมื่อเราทำมันเสร็จแล้ว ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เราใช้ยาง
แค่สองเส้น ผ้าเช็ดหน้าหนึ่งเส้น ทำจากผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ กลายมาเป็นแมสแบบเมื่อกี้ได้ ไปดูวิธีทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเตรียมผ้าเช็ดหน้ามาหนึ่งผืน แบบใดก็ได้แต่ขอให้ขนาดใหญ่นิดนึงนะคะ ไปดูขั้นตอนต่อไป อันนี้คือขั้นตอนที่สอง ให้ทุกคนให้ให้ให้ทุกคน ให้ทุกคนกางผ้าเช็ดหน้าออกมาอย่างนี้ นี่ครับ ให้ทุกคนกางผ้าเสร็จแล้วก็ เออยื่นตัวออกมาอย่างนี้แล้วก็ ทำอย่างนี้ครับ แล้วเดี๋ยววัวกระทิงมันก็จะวิ่งมา เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอเค วิ่งมา เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอเค ไม่ใช่ นี่กางผ้าออกมา พับเป็นครึ่งพอพับเป็นครึ่งทบก็จะประมาณนี้ แล้วก็พับอีกครึ่งทบของ ครึ่งแนวนอนนะ ไม่ใช่ครึ่งแนวแนวตั้ง มันก็ไม่ใช่แนวตั้ง นั่นแหละครึ่งจากทุกคนได้ครึ่งนี้ก็ให้พับอีกครึ่ง
หลังครึ่งนี้นะ
อีกครึ่งของโอเค นี่ครับ พอเราได้ครึ่งของครึ่งของครึ่งของครึ่งอีกที ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ เสร็จแล้วให้ทุกคนใส่ยางวงเข้าไปที่ ตรงนี้ ตรงนี้ หั่นมันเป็นสามท่อน หั่นเป็นสามท่อนแล้วใช่ไหม โอเค ให้ทุกคนใส่ยางเข้าไป เป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้แล้ว ให้ทุกคนพับ ตัวที่เกินตรงนี้ออกไป พับออกไป ไม่ใช่ ทำไมคลิปนี้มันดูบ้าๆบอๆ ให้ทุกคนพับสองอันนี้ เข้าไป แบบนี้เลย นี่ พับเข้าไปทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ มันจะได้เป็นแบบนี้ เออ คุณกล้อง โฟกัสหน่อยก็ได้ โอเค พอเราได้เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เสร็จแล้ว ให้ทุกคน เห็นเห็นรูช่องว่างตรงนี้ไหม ใส่ตรงนี้เข้าไป นี่ใส่อีกอัน อันนี้เข้าไปในช่องว่างตรงนี้ เพื่อเวลาที่เรากางเนี่ย มันจะได้ กางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไปดูเมื่อเราใส่ตรงนี้เสร็จแล้วก็เลยครับ และตอนนี้เราก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เหมือนคนบ้าอย่างนี้ไม่รู้
โอเคไปดูกันเลยว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง โอเคครับ หน้าตาตอนที่เราใส่ตรงนี้เข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลย ก็จะได้หน้าตาแบบที่เราให้ดูเมื่อกี้ ปิดเข้าไปที่ปาก
แล้วก็ใส่โค้งตรงนี้ ทุกคนจะเห็นตรงนี้ที่มันยื่นออกมา ให้ดึงมันขึ้นมา อย่างนี้ โอ๊ย หลุด โอเค อันนี้ไม่เฟกแล้ว ให้มันจะมีตรงนี้นะ หยิบขึ้นมา นี่ได้แมสแล้ว อันนี้เป็นวิธีที่ work มาก ก็อย่าลืมลองทำแมสแบบนี้ด้วย เพราะว่าตอนนี้แมสมันขาดตลาดจริงๆแล้ว
แต่มันก็อาจจะหายใจไม่ออกนิดนึง แต่อย่างน้อยมันก็ยังช่วยป้องกันดีกว่าเราไม่ป้องกันอันเลย สำหรับคลิปในวันนี้อย่าลืมกดติดตามก๊อฟด้วยนะครับ ใช่ไหม โอเคนะ เข้าใจ อย่าลืมกดติดตาม you know โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ